สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน เพื่อนผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน วันนี้รายการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พบเพื่อนครูและผู้บริหารได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในวันนี้ดร.อดุลพรหมแสงท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานาราธิวาสเขตสองได้มอบหมายให้ผมนายนุกูลชูนุ้ยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานาราธิวาสเขตสองมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนครูซึ่งในวันนี้มีเรื่องที่อยากจะนำพูดคุยสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนซึ่งในช่วงนี้ คุณครูทุกคนอาจจะ อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียน ซึ่งการดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนนั้น หน้าที่หลักก็จะอยู่ที่ครูผู้รักษาเวรยามซึ่งในประเด็นนี้อยากจะฝากไปถึงท่านผู้บริหารคุณครูและ ท่านผู้ฟังที่ได้รับเกียรติรับชมรายการนี้อยู่นะครับช่วยกันสอดส่องดูแลโดยเฉพาะ ในช่วงนี้เราจะเห็นว่าอากาศร้อนมากหลายพื้นที่หลายบ้านหลายโรงเรียนอาจจะใช้ไฟฟ้าจนเกินพิกัดเกินที่จะรับได้และโดยเฉพาะบางโรงเรียนที่ระบบไฟฟ้าที่โรงเรียนนั้น ค่อนข้างจะเก่าและก็ชำรุดเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ฝากไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูและประชาชนได้ช่วยกันสอดส่องดูแลเพราะขณะนี้ได้เกิดเพลิงไหม้โรงเรียนบางโรงเรียนไปแล้วเพราะว่าจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรที่ต้องฝากเพื่อนครูและผู้บริหารได้ช่วยกันดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการรับเด็กนักเรียนเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเด็กที่จะเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ในปีการศึกษาหน้านั้นก็จะรับเด็กที่มีอายุ ย่างเข้าปีที่เจ็ดก็คือผู้ที่เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ในประเด็นนี้ฝากไปยังคุณครูและก็ผู้บริหารทุกคนนะครับท่านได้ไปรับเด็กที่มีอายุ เข้าเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับที่อยู่ในเขตบริการโรงเรียนโดย ช่วยเอาสูจิบัตรหรือใบเกิดและก็สำเนาทะเบียนบ้านของเด็กมาเป็นหลักฐานประกอบในการรับเด็กเข้าทะเบียนนักเรียนนะครับจำนวนเด็กมากก็โรงเรียนจะได้รับเงินอุดหนุนมากก็จะ เป็นการเสริมสภาพคล่องในการบริหารจัดการสู่คุณภาพของโรงเรียนในอนาคตด้วยนะครับ เรื่องที่สามครับเรื่องผลการสอบโอเน็ตซึ่ง คาดว่าหลายโรงเรียนคงจะทราบผลไปบ้างแล้วนะครับผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นป หก และม สาม ของปีการศึกษา ห้าสี่ ที่ผ่านมานั้น ผลปรากฏว่าทางเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสอง ได้รับ ผลการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมจากเพื่อนผู้บริหารและคุณครูทุกคนจนทำให้ ได้รับความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งทางเขตเองได้ตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มผลสัมฤทธิ์เอาไว้ร้อยละห้าแต่ปรากฏว่าผลการดำเนินงานที่พวกเราทุกคนได้ช่วยกันผล การทดสอบของเด็กชั้นป หก นะครับและชั้นม สาม เนี่ยได้รับผลคะแนนเพิ่มขึ้นพอสมควรโดยเฉพาะชั้นป หก นั้นเป็นผลที่ เกินความ คาดหมายเราตั้งเอาไว้แค่ร้อยละห้าแต่ว่าเราเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบนะครับ ค่าคะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงหกกว่าคะแนนนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารและคุณครูผู้รับผิดชอบทุกคนนะครับ เรื่องที่สี่ครับเป็นเรื่องของการบริจาคเงินสนับสนุนโรงเรียนซึ่งในประเด็นนี้อยากจะนำเรียน ท่านผู้บริหารคุณครูและท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับการบริจาคเงินสนับสนุนโรงเรียนนั้นถือว่าเป็นการ พัฒนาคุณภาพการศึกษาในอนาคตที่อยากจะให้ทุกคนได้ นำเรื่องนี้มาสู่การปฏิบัติให้มากขึ้นโดยเฉพาะ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับได้กำหนดให้การจ่ายภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่หนึ่งของคนไทยทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ตามหรือบริษัทห้างร้านธุรกิจต่างๆผมเชื่อมั่นว่าทุกคน มีเงินที่ต้องไปจ่ายภาษีในแต่ละปีภาษีนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนั้นทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ออกประกาศ และก็ออกหลักเกณฑ์พิเศษสำหรับผู้ที่บริจาคเงินสนับสนุนโรงเรียนท่านสามารถนำใบเสร็จของโรงเรียนที่ท่านได้บริจาคเงินไปขอลดภาษีได้สองเท่านั่นหมายความว่า ถ้าหากในแต่ละปีภาษีหลังจากที่ท่านมีเงินได้แล้วท่านหักรายจ่ายหักส่วนลด หัก ส่วนพิเศษต่างๆไปทั้งหมดแล้วเหลือเงินได้สุทธิ ท่านก็หักออกอีก หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นส่วนที่ท่านไม่ต้องจ่ายภาษีแต่ส่วนที่เกินจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นั้นนะครับก็เป็นเงินที่ทุกคนต้องไปจ่ายภาษีซึ่งในส่วนนี้ถ้าหากว่าท่านสามารถมาบริจาคเงิน เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนแล้ว ใบเสร็จรับเงินที่ท่านได้รับนั้นท่านสามารถเอาไปลดภาษีได้อีกสองเท่าซึ่งส่วนนี้ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนการศึกษาและก็ท่านก็ไม่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่อยากจะนำเรียนพูดคุยมายังเพื่อนผู้บริหารนะครับทราบว่าหลายคนได้รับ เงินเพิ่มวิทยาฐานะได้รับเงินเสี่ยงภัยได้รับเงินอื่นๆเพิ่มขึ้นมามากมายซึ่งเงินเหล่านี้ เมื่อท่านได้รับแล้วเนี่ยหน้าที่ของท่านคือต้องรับผิดชอบในเรื่องการจ่ายภาษีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านไม่อยากจ่ายภาษีท่านก็เอาส่วนต่างตรงนั้นมาบริจาคให้กับโรงเรียนของท่านเองแล้วท่านเอาใบเสร็จของท่านเองมาลดหย่อนภาษีได้เลยนะครับในประเด็นนี้ก็นำเรียนมายังเพื่อนผู้บริหารคุณครูและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ